อะไรไม่รู้อะ ทุกคนดูว่าเผินๆมันปกติใช่ไหม
I'm the leader of the pack.
เออ ทุกคนก็ดูว่า เออ มันปกติ มันปกติดีใช่ไหม คือ มันเป็นสกานะคน แล้วมาดูในอาวุธ เนี่ยผมไม่มี skin ของสกา จริงๆ เนี่ยทุกคนดูดิ ผมไม่มี skin ของสกา แล้วเหมือน จี เอ็ม เขารู้ว่าเขาเอาออกไปเลยอะ อะไรอะ อะไรเนี่ยทุกคน โอ้โห จี เอ็ม อะไร จี เอ็ม อะชอบ จี เอ็ม มัวแต่เอาของมา มา มาในร้านค้า ไม่พัฒนาเกมบ้างเลยเนาะ เนี่ย มันก็เหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ย ไม่มี skin ปืน ไม่รู้ผมไปทำอะไรกับ Free Fire bug ที่อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โห อะไรวะ คือ ไม่เกี่ยวนะคนคือแบบ มันไม่น่าจะเกิด bug แบบนี้ในเกมอ่ะ ตอนแรกผมก็นึกว่า เออ มี skin พอพอผมไปเล่นปุ๊บผมตกใจเลยอะ แทนที่ผมจะมี skin สกาไม่แม่งไม่มีอ่ะ เนี่ย ไม่มี skin สกา โอ้ทำอะไรเป็นอะไรไม่รู้นะคน อะไรไม่รู้นะคนดูดีโอ้ไม่ดีนะคน
I'm the leader of the pack.
ถ้าใครเจอบั๊กแบบนี้ให้ ไม่ต้องทำอะไรหรอก ก็ปล่อยปล่อยมันไปนะคนแต่ว่าก็ อาจจะไปบอก จี เอ็ม ในคลิปเขาก็ได้ หรืออะไรนั่นแหละ ไปบอกอะไรก็ได้ ไปบอก จี เอ็ม ก็ได้นะ เออ จี เอ็ม มันมีบั๊กแบบนี้ ผมก็ไปบอกแล้วนะทุกคน แต่ว่า จี เอ็ม เขา ไม่รู้ว่าแก่หรือยังนะ อืมนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาบ่นให้ดูเฉยๆ อย่าซีเรียสกับผมมาก ถ้าใครเป็นก็อย่าลืม กดไลค์มารายงานตัวกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายฮะ